สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาทักทายสัตว์เลี้ยงของแม่ส้มนะคะอันนี้เป็นกระต่ายนะคะชื่ออุ้มฟูค่ะแล้วก็แม่ส้มจะมาเก็บ ใบมะกรูดนะก็เจออุ้มฟูค่ะอุ้มฟูไปทุกที่เลยนะคะจริงๆแล้วที่บ้านแม่ส้มมีกระต่ายอยู่2ตัว ก็คือ มารวยกับอุ้มฟูค่ะคือตอนแรกเลี้ยงเขาไว้ในกรงนี่แหละแต่ว่า ยายจุกอะให้อาหารแล้วลืมแล้วเปิดแล้วเขาก็ออกมาอันนี้มารวยนั่งอยู่ใต้โต๊ะ คือเขาก็จะเดินไปทั่วเลยค่ะก็ถือโอกาสปล่อยให้อิสระตัวก็จะเปื้อนๆหน่อยนะคะตอนอยู่ในกรงก็จะสวยสง่าผ่าเผย <laughs> อันนี้ฝนตกด้วยอะไรด้วยเดินดินก็เลยแบบเปื้อนประมาณนี้วันนี้แม่ส้มจะทำ ต้มข่าไก่ค่ะเมนูนี้เป็นเมนูที่ช้อนทองแบบเรียกร้องมาว่าแม่อยากกินต้มข่าไก่จังเลยแม่ก็จัดให้ค่ะหั่นเลือดประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้ ตะไคร้หอมแดง ก็เอามาทุบแบบนี้เลยค่ะต้มข่าไก่เนี่ยถ้าใช้ข่าอ่อนได้จะดีมากเราจะได้เคี้ยวเนื้อข่าลงไปด้วยเลยนะคะแล้วก็วิธีการทำต้มข่าไก่เนี่ยไม่ยากเลยค่ะก็เหมือนกับการทำต้มยำ แต่ใส่กะทิค่ะก็จะออกมาประมาณนี้วันนี้ต้มข่าไก่ก็จะใส่มะเขือเทศด้วยเพราะว่าอยากให้เอามะเขือเทศลงไปในน้ำแล้วก็ให้เด็กๆเขาซดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ใช้เป็นขาไก่นะคะแล้วก็ใส่เห็ดจำนวนมากค่ะนี่จ้ะก็ใส่ลงไปมีทั้งข่าที่เป็นดุ้นๆนะคะตะไคร้หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะใส่พริกแห้งด้วยต้มลงไปมันจะได้มีความเผ็ดแบบปลายปลายลิ้นค่ะแล้วเนื้อไก่ที่ใช้วันนี้ก็ใช้เป็นเนื้ออกไก่ค่ะอันนี้เป็นของโปรดของเวหานะคะแอบใส่น้ำมะไม่ใช่น้ำค่ะเนื้อมะขามนิดหน่อยค่ะเสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปจ้าทีนี้ก็กลับมาที่กอเดิมอีกแล้วนะคะจะทำอะไรระหว่างต้มข่าไก่ก็มีความนึกอยากกินส้มตำแต่ว่ามาเจอมารวยอีกแล้วจ้าเพราะว่าจะมาเด็ดมะกรูดอีกแล้วนะคะก็เลยไม่ใช่มารวยอุ้มฟูก็เลยอวดอุ้มฟูไปเลยค่ะ ก็มาเด็ดมะกรูดเพื่อที่จะ วันนี้จะเอาไปทำ คั่วแม่เป้งคั่วแม่เป้งแม่ส้มมีแม่เป้งอยู่นะคะแล้วก็ จักจั่น ก็จะเอา มะกรูดกับตะไคร้ไปซอยเป็นเมี่ยงค่ะเมี่ยงแม่เป้งใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะคะนี่จ้ะมีดธรรมดาฝานไม่เข้าเราต้องใช้มีดหมอลงอาคม ที่ได้มาจากพ่อของเรานะคะ มาฝานค่ะ คมชึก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 แหมหั่นและดูเป็นมืออาชีพมากเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ถ้าคนหั่นฝอยจริงๆเขาจะฝอยเลย แต่แม่ส้มฝอยได้แค่นี้จ้ะ ฝอยไม่ได้ไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่า <laughs> กลัวค่ะ ไม่เคยหั่นมะกรูดได้แบบฝอยยิบเลยนะ นี่ก็ใช้เป็นพริกสดแล้วก็พริกแห้งด้วยในการทำคั่วแม่เป้งจะเอาไปกินกับส้มตำของเรานะจ๊ะ อันนี้เราก็ได้จักจั่นละอ่อนนะ ก็เอามาทอดและนี่คือแม่เป้ง น่ากินนะคะ ทอดจักจั่นไปให้แบบ กรอบๆหน่อยก็เอาแม่เป้งลงไปแบบนี้เลยจ้า ใส่ตะไคร้แอบใส่ผงชูรสนิดนึงขาดไม่ได้เลยนะคะ ผงชูรสเนี่ยครั้งนี้จะใส่สักแค่500,000 เม็ดจ้ะ นี่เสร็จแล้วคั่วแม่เป้งของดิฉันค่ะ อันนี้วันนี้เราก็จะตำ ส้มตำปลาร้ากุ้งสดใส่พริกกะเหรี่ยงนะคะ โอ้เทผงชูรสพลาดไป ปกติจะใส่2 ล้าน อันนี้ปาไป20 ล้านเม็ดนะคะ ก็จะโขกแบบนี้นะคะ เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายจ้ะ วันนี้ใส่ปลาร้าเป็นต่อนเป็นตัวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า วันนี้ไม่ได้ใช้น้ำปลาร้าเป็นปลาร้าปรุงสุกนะคะ เป็นน้ำปลาร้าแบบ เพียวๆบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่ได้ต้มเลย ปลาก็มาแบบตัวๆแบบจุกๆ แล้วฉันก็ระหว่างทำฉันก็คิดแบบว่าเราผิดพลาดแล้วแหละ จริงๆเราต้องโขกถั่วก่อน แต่ไม่เป็นไรแก้ไขได้เสมอ แล้วเราก็มองข้ามอะไรที่มันผิดพลาดได้เสมอจ้า เพื่อให้อภัยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ให้อภัยตัวเองได้เก่งมาก แต่โกรธคนอื่นได้เก่งมากเหมือนกันนี่จ้ะ เสร็จแล้วส้มตำไปกินข้าวกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับอาหารแซ่บๆค่ะ มีคั่วแม่เป้งด้วยนะ แล้วก็มีส้มตำจ้าตำถั่ว แล้วก็มี อันนี้เมนูช้อนทองเรียกร้องนะคะ ก็คือต้มข่าไก่ค่ะ หมดแล้วแหละไก่อะ วันนี้แม่ส้ม ฉีดยุงแล้ว แต่ไม่รู้ว่า มันจะมีมาอีกหรือเปล่า วันนี้อาหารเต็มเลยเพื่อนๆจ๋า ขอแบบนี้นะ จะได้ กินกันแซ่บๆมา กินกันเลยมีขนมจีนนะจ๊ะ นี่กินเป็นขนมจีน สิ่งที่อยากกินมาตั้งนานแล้วนานนมนมนาน ก็คือ เมี่ยงแม่เป้งค่ะ มีอันนี้ด้วยนะ ขอขยับไม่ลงตัวจักจั่น เอามากินกับส้มตำ เผ็ด อวบ แซ่บค่ะ อุ้ยขออภัย เมื่อเช้าตื่นขึ้นมา เอายาฉีดยุงอะค่ะพ่น เพราะบ้านแม่ส้มมันเป็นบ้านแบบ เปิด มีใต้ถุนไง พอ สว่างแล้วยุงมันก็จะเข้า ก็เลยตื่นมาพ่นตอนตี 5ค่อยยังชั่วหน่อยวันนี้ไม่กัดเลยค่ะ อร่อย อยากกินมานานแล้วค่ะ บางทีเห็นคนอื่นกินก็อยากกินนะ อยากกินตามเขา ดูดิกระถินยอด ใหญ่มาก งามฝน ขออภัยนะคะ น้องเวกิน ข้าวสามจาน กับต้มข่าไก่ เผ็ดแซ่บ แต่ว่า แม่ส้มจะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันยาว เพราะว่า เดี๋ยวมีคลิปทำอาหารด้วย ก็เลย กลัวยาว ขออภัย แซ่บจริง ฉีกสักหน่อย ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ